สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดอีสานนะครับเนี่ยครับ สูตรนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับวัตถุดิบนะครับผมลงให้แล้วนะครับก็มีเนี่ยครับ เห็ดขาไก่เห็ดเข็มเห็ดฟางนะครับแล้วก็มีใบแมงลักนี่ครับใบแมงลัก ใบชะอมยอดชะอมนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยนะครับพริกขี้หนูหอมแดงกระเทียมแล้วก็นี่ครับจะเป็นใบต้นเหลียงนะครับเนี่ยครับยอดเหลียงผมจะนำมาผัดไข่นะครับไว้เป็นคลิปหน้านะครับ คือผมถ่ายทำทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็มีพริกขี้หนูหอมแดงด้วยนะครับกระเทียมนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เรานำพริกขี้หนูหอมแดง แล้วก็กระเทียมเนี่ยครับมาโขลกนะครับเนี่ยครับ สังเกตดีนะครับผมจะไม่ใส่ข่าตะไคร้เข้าไปโขลกด้วยนะครับ คือสูตรนี้ผมจะ ทำกินบ่อยนะครับรสชาติจะค่อนข้างดีนะครับลองไปทำดูได้นะครับ รสชาติจะค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็ดีกว่าสูตรเก่านะครับขออภัยนะครับ เนี่ยครับ สูตรนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยครับลองทำตามนะครับสูตรนี้อร่อยนะครับ สามารถนำไปทำขายได้นะครับ โขลกตามความชอบเลยนะครับจะเอาหยาบเอาละเอียดนะครับนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาหั่นเห็ดเนี่ยครับ นะครับเห็ดขาไก่ครับ วันนี้ผมจะใช้เห็ดหลายตัวมากเลยนะครับ นี่ครับ ก็หั่นตามสบายนะครับเห็ดขาไก่ครับไม่ผมก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ครับเห็ดฟางก็ผ่าสีเนี่ยครับ เห็ดขาไก่เห็ดเข็มไปแล้วนะครับ พอดีคลิปที่แล้วผมก็ทำซาวทำเพลงเสียงดังไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมยังใช้สมาร์ทโฟนตัวใหม่ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ไมค์อัดเสียงผมตอนนี้ก็พังแล้วนะครับไมค์อัดเสียง มันใช้งานไม่ได้ครับซื้อใช้งานมายังไม่ถึง2 เดือนเลยนะครับพังแล้ว นี่ครับจากนั้นนะครับเราก็นำเห็ดครับไปล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างน้ำแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำนะครับ ใส่ภาชนะเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าผมจะนำใบชะอมนะครับยอดหรือว่ายอดชะอมนะครับแล้วก็ใบแมงลักมาเด็ดต่อนะครับ ก็พอดีมีช่องอื่นๆนะครับที่ว่ารู้จักกันทำอาหารเนี่ยครับ เขาก็มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วก็ คือผ่านเกณฑ์การทำรายได้นะครับเราก็เข้าไปร่วมยินดีกับเขานะครับ ส่วนช่องผมเองก็ยังอีกนานนะครับ เรายังเหลือเวลาอีกปี เกือบปีครับประมาณ10 เดือน คือยังต้องสู้กันอีกยาวครับ คือมันจะผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเราได้ทำช่องแล้วนะครับ ยังไงพวกคลิป การทำอาหารของมันยังเป็นของเราอยู่นะครับ เนี่ยครับ เผื่อมีใครสนใจเขาอยากทำกับข้าวเป็นนะครับเขาก็เข้ามาดูได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาตั้งกระทะนะครับหรือว่าใช้หม้อก็ได้นะครับ แล้วก็มาเทน้ำใส่นี่ครับต้มน้ำนะครับพอดีผมมาทำที่บ้านนะครับผมไม่ได้มีน้ำซุป ถ้าใครยังทำแกงเห็ดแบบอีสานไม่เป็นนะครับก็ลองมาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะง่ายๆนะครับ มันจะไม่ยุ่งยากเหมือนสูตรต้นตำรับนะครับ สูตรที่ว่าคนแถวบ้านผมแล้วพวกยายผมทำกินนะครับมันจะยากกว่านี้หน่อยนะครับ สูตรนี้มัน ผมทำกินบ่อยนะครับเพราะว่าเวลาเรามีจำกัด นะครับผมก็นำข่าตะไคร้นะครับใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับเห็ดใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะครับ ผมไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำเดือดนะครับ คือเราสามารถใส่เห็ดไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่เครื่องไปได้เลยนะครับ ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เนี่ยครับ ก็ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็มาดูการทำอาหารได้นะครับของผมมันมีอาหารหลายอย่างนะครับ อาหารแบบสากลก็มีนะครับอาหารอีสาน อาหารใต้อาหารภาคกลางบ้างอาหารเหนือผมก็มีนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่าย หรือว่ายังไม่มีเวลาที่จะไปซื้อวัตถุดิบมาทำนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับน้ำเดือดนะครับเราก็มานะครับใส่น้ำปลาร้านะครับ ใส่เยอะเค็มนะครับผมจะใส่ประมาณทักนะครับ2 ทัพพีเนี่ยครับผมต้องการความเข้มข้นหน่อยนะครับถ้าว่าคนไม่กิน เค็มมากนะครับใส่ประมาณสักทัพพีเดียวนะครับเนี่ยทัพพีแต่ว่าทัพพีครึ่งนะครับ ต้องตักฟองออกนะครับนี่ครับ มันเป็นฟองคาวปลาจากน้ำปลาร้าเนี่ยครับ น้ำปลาร้าตัวนี้มันจะไม่หวานนะครับเพราะว่าผมเลือกซื้อ ผมจะดูข้างฉลากครับว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลน้อยๆเนี่ยครับผมจะเอา ยี่ห้ออื่นนะครับมันจะมีผสมของน้ำตาลนะครับประมาณสัก 15% 20% นะครับ บางยี่ห้อมีถึง 25% นะครับ แต่ยี่ห้อนี้มันจะมีน้ำตาลแค่ 5% นะครับจะหวานน้อยมาก เวลาผมมาทำแกงทำส้มตำเนี่ยครับมันจะพอดีนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครไม่แน่ใจนะครับ ก็ชิมรสก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเติมน้ำปลานะครับนี่ครับ พอเห็ดมันสุกนะครับ เราก็เริ่มเบาไฟครับ เบาไฟแล้วก็นำใบแมงลักใบชะอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่า มันจะสุกง่ายนะครับ คือเราจะไม่ให้ใบชะอมใบแมงลักมันสุกมากนะครับ เพราะว่าความหอมมันจะหายนะครับ นี่ครับนี่คือแกงเห็ดอีสานนะครับจำไว้ให้ดีนะครับเคล็ดลับง่ายๆครับ พอเห็ดมันสุกปุ๊บเรานำใบชะอมเนี่ยครับ แล้วก็ใบแมงลักเนี่ยครับใส่ลงไปเลยแล้วก็ปิดไฟครับแล้วก็ชิมรสนิดนึง ถ้ามันขาดเค็มเราก็เติมน้ำปลาครับแต่นี่ผมใส่น้ำปลาไปสองทัพพีเนี่ยครับมันก็เลยแบบ รสชาติมันจะพอดีแล้วนะครับ ผมก็ตัดน้ำปลาไปนิดนึงนะครับนี่ครับเพื่อความเข้มข้น หลังจากนั้นนะครับเราปิดไฟเราก็เตรียมยกใส่ภาชนะเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ว่าประกอบอาชีพทำอาหารอยู่แล้วนะครับยิ่งทำอาหารอีสานนะครับลองไปทำสูตรนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ นี่ครับ บางสูตรเขาใส่ใบย่านางนะครับ แต่ผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่าใบย่านางมันจะไปกลบกลิ่นของใบแมงลักนะครับนี่ครับ ดูตัวอย่างนะครับ บางคนแกงใส่ใบย่านางแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะครับกลิ่นมันจะตัดกันนะครับ เพราะว่าสูตรใส่ใบย่านางนี่ผมรู้สึกว่ามันจะแกงหน่อไม้แกงเปลือกนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่หน่อไม้นะครับผมจะเป็นเห็ดล้วนๆนะครับ ผมจะใช้เห็ดประมาณ4-5 ชนิดนะครับแล้วก็มีใบแมงลักใบชะอมเนี่ยครับนี่ครับหน้าตานะครับ รสชาติจะค่อนข้างดีมากนะครับนี่ครับลองไปทำกันได้เลยนะครับแนะนำนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงผมก็ต้องสู้กันอีกยาวนะครับเพราะว่าตอนนี้เกณฑ์ผ่านรายได้ผมยังไม่ถึง 1,000 คนนะครับผู้ติดตาม แล้วก็ยอดชมยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับ เพิ่งได้100 กว่าชั่วโมงนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ